รักแท้ที่บ้านเราโปรดที่ทุกข์นั้นทุเลาเสียที
คุณย่าป่วยหนักมาก อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ยอคิดว่า อายอจะกลับไปอยู่ปัตตานีลูก
ผมไม่ไป อายอจะมาบังคับผมไม่ได้
อ๋อที่เนี่ยนะ มันก็ไม่เหมือนกรุงเทพหรอกมันแบบบ้านๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยกันดารมากเลย อย่างคนนะเวลาไปไหนมาไหนก็ใส่แต่สลงบ้านๆชิบเป่งเลย
ไม่อยากรู้เหรอว่ามือตีนของคนบ้านๆเนี่ยมันหนักแค่ไหน
นี่เอาไปเลยนี่นี่
เออเบาๆแม่
ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเลยใส่เยอะๆเลยมันไส้นะ
โอ้ย เจ็บนะเบาๆหน่อยดิ
แล้วนี่ไปทำอีท่าไหนเนี่ยสามลุมหนึ่งยังแพ้เข้ามาเนี่ยเสียชื่อเด็กตานีหมด
โอ้ ไทยมักไม่ห้ามไว้นะไอ้เกือบหล่อหน้าหน้าเละไปแล้วโอ้
ทำเป็นปากดีนะ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ไอ้มะไปไหน
ไอ้มานะโอ้ยไอ้นั่นน่ะหนักสุดเลยขืนกลับไปสภาพแบบนั้นย่อเอาตายอ่ะตอนนี้มันก็รีบไปโรงพยาบาลก่อนแล้วดิ
โอ้ยสงสารมันว่ะ
เพราะมันน่ะ แรงใช่ย่อยที่ไหนล่ะ อีกอย่างนะ เองก็รู้ข้าหน้าตาดีข้าก็กลัวเสียโฉมอ่ะไม่ได้ลงปก
แหมปกอะไรสืบจากศพกันดีไม่ว่า
โอ้ โอ้ยพูดจาลุ่มล่ามแหวปกอะไร
สัตว์เลี้ยงแสนรัก
โอ้หน้าตาดีพวกหน้าตาดี
ใส่นิดหน่อย
อย่ามัวแต่ไร้สาระอยู่เลยว่าแต่เราจะเอายังไงกับเรื่องเรียนต่อดีวะ
โอ้ข้าเองกว่าจะจบมามสามได้แก้ศูนย์ไม่ทั้งสามสี่ตัวจะไปสู้อะไรใครเขาได้วะ และอีกอย่างนะ อายออ่ะจะส่งข้าไปเรียนปอนอแล้วด้วยวะ
ก็เป็นซะอย่างนี้ไงไอ้พวกหัวดีๆเรียนเก่งส่งไปเรียนสามัญกันหมดไอ้พวกหัวไม่ดีเรียนไม่เก่งส่งไปเรียนศาสนา
เออ
โอ้แล้วเมื่อไหร่อ่ะ
เออ
เมื่อไหร่จะมีโต๊ะครูเก่งๆอ่ะ มาสอนชาวบ้านสักทีวะ
เออเรื่องอย่างนี้อ่ะ ไอ้ที่เรียนเก่งๆอ่ะเหมือนไอ้ดิงอ่ะ มันก็ต้องไปเรียนปอนอแทนข้าดิวะ
ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากเรียนศาสนานะเว้ยแต่ข้าอยากเรียนถาปัตย์มากกว่าว่ะ
ถาปัดนะนะ ที่ไปซ่อมไฟตามบ้านเนอะ
โอ้ยนี่ก็เล่นไม่รู้เรื่องไม่รู้จักเวลาเวลาแต่ว่าแต่ทำไมแกถึงอยากเรียนสถาปัตย์
เออ
แบมังอ่ะเขาอยากเป็นสถาปนิกเว้ย แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียนอย่างที่ตั้งใจไว้ ข้าก็เลยอยากสานต่อความฝันนั้นว่ะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยอ่ะแกได้ทำงานในสายที่แกต้องการไม่ใช่เหรอวะ
เออ
แต่ถ้ามีปริญญาด้านนี้สักใบอ่ะข้าว่าเขาน่าจะได้ไปไกลกว่านี้นะ
เฮ้ยหมดค่าน้ำมันไปกี่บาทนะกลับมาก่อนไปไกลเกินไปแล้ว เพิ่งจะจบมสามกันเองนะเว้ย
เออแวร์ เราสอบเข้าอัตตันกันไหม
เฮ้ยเอาดิ แต่ว่าแกต้องติวให้ข้านะเว้ย
เออได้ได้ได้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้ไปเรียนอัตตันด้วยกันเว้ย
เอาเอาสู้สู้
يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت
ทำไมอายอไม่บอกผมเลยอ่ะ ว่าคุณย่าดูแลโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
อุบัยรู้ไหม ตอนที่อายอเป็นเด็กอ่ะ คุณปู่ทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างเล็กๆอยู่แล้ว อายอก็แค่ใช้ความรู้ทางสถาปัตย์ที่เรียนมา ต่อยอดจากต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่ ใช้เวลาในช่วงที่ลูกเล็กๆไปไปมาๆปัตตานี เพื่อเปลี่ยนโฉมธุรกิจนี้ใหม่ พอปรับจนอยู่ตัวเนี่ย ก็ให้อาอาเข้ามารับช่วงดูแลกิจการแทน แต่วันหนึ่งธุรกิจนี้จะถูกแบ่งตามส่วนการแบ่งของมรดกอิสลามซึ่งอายอ ในฐานะลูกชายก็จะได้เยอะที่สุดถ้าปล่อยให้อาอาที่มีแต่ผู้หญิงดูแลแต่ฝ่ายเดียว ก็ดูจะกินแรงเขาเกินไป
อายอนี่สุดยอดเลยนะครับ
คนที่สุดยอดเนี่ยไม่ใช่อายอหรอก คุณย่าของลูกต่างหาก
القمر مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
หลังจากคุณปู่เสียเนี่ย คุณย่าดูแลกิจการครอบครัวด้วยตัวคนเดียวทั้งหมด ไหนจะเลี้ยงดูส่งเสียงอายอ และอาอาอีกห้าคน ทำงานหนักมาตลอดชีวิต จนร่างกายไม่ไหวอย่างทุกวันนี้ไงล่ะ
รักศาสนา กับเวลาจะสอนเราได้ หวังเราต้องหวัง สักวันพระองค์ทรงให้หายจากการที่เราทุกคน อดและทนอัลลอฮ์พอใจ อดทนไป สุดท้ายจะได้ยังหวัง Now, na na na, na na na. Now, na na na, na na na. Now, na na na, na na na. Now, na na na.
โอ้ยอากาศร้อนหน่อยยอ ตาก็เจ็บเนี่ย
อืม
อ้าว ถ้าจำไม่ผิดบางคนนั้นเขา
นั่นแหละแบมังพี่ชายของเด็กที่ลูกมีเรื่องกับเขาเมื่อวาน
อืมไม่น่าเลยยอถึงยอมความเอาง่ายๆ
แบมังเนี่ยเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ จริงจัง คุณย่าเนี่ยมอบหมายงานโปรเจกต์ใหญ่ๆให้เขาทำเนี่ยมาหลายงานแล้ว
อ๋อสลามุอะลัยกุมครับคุณบรอห์มาน
วะอะลัยกุมุสสลามเป็นไงบ้างงานช่วงนี้
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งออกแบบเฟสแรกอยู่ครับ เพราะทางผู้ใหญ่ที่กาตาร์ที่เขาให้ทุนเรามาเนี่ยเขาจะมาตรวจดูความคืบหน้าปลายเดือนนี้ครับ
เหนื่อยหน่อยนะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน
อ๋อด้วยความยินดีเลยครับเออ ตั้งแต่คุณมาเนี่ยดูคุณย่าท่านอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
กำลังจะบอกว่า ฉันเนี่ยควรจะกลับมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เออเปล่าครับ ผมก็แค่รู้สึกว่า คุณแม่น่ะอยู่กับเราได้ไม่นาน อะไรที่ทำแล้วท่านมีความสุขก็รีบๆทำเถอะครับ
เออลืมแนะนำนี่แบมังนะแล้วก็นันอุบัย
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณอุบัย
ครับยินดีครับ
อุบัยเนี่ยเขาเพิ่งมามีอะไรก็ช่วยแนะนำเขาด้วยแล้วกันถ้ามีเวลาว่างก็พาเขาไปเที่ยวแถวๆเนี่ยนะเขาจะได้รู้สักทีว่า ปัตตานีเนี่ยมันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน
นี่อายออะ
ครับ ปัตตานีเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงามน่าอยู่นะครับ ถ้าหากว่าตัดเรื่องความไม่สงบออกไปเนี่ย ที่นี่จะเป็นที่ที่น่าเที่ยวที่สุดแห่งหนึ่งของไทยเลยล่ะครับ
โหแบร์จะพาผมไปไหนอ่ะก็พาไปเถอะ แต่อย่าพาผมไปจ้าเอ๋กับระเบิดแล้วกัน
ชีวิตแต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้ว เมื่อความตายมาถึง ก็ไม่สามารถที่จะหนีความตายไปได้หรอกครับ คนภายนอกเนี่ยเสพข่าวระเบิดจนคิดว่าที่นี่มีเหตุระเบิดทุกวัน ทั้งที่ความจริงเนี่ยมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ทุกวันนี้เนี่ยคนปัตตานีก็ยังใช้ชีวิตกันตามปกติ ก็แค่ระวังตัวมากขึ้น ไม่ไปไหนมาไหนเวลากลางคืนแล้วก็ไม่ไปตามจุดเสี่ยงต่างๆ
แล้วผมจะรู้ได้ไงอะครับว่าตรงไหนมันเป็นจุดเสี่ยง
<laughs> อยู่ๆไปก็รู้เองแหละครับ
รักแท้ที่บ้านเราโปรดที่ทุกข์นั้นทุเลาเสียที